สวัสดีครับผมณัฐพงษ์บรรทองครับมาเที่ยวชมอยู่ในสวนมะระ แฟนพันธุ์แท้อีกแล้วครับแปลงนี้ใช้มาน่าจะเป็นปีแล้วมั้ง
ใช่ ปีกว่า
ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ
จ้ะ
แปลงมะระแปลงนี้กี่ไร่
2 ไร่
2 ไร่ครับมาพบกับเจ้าของก่อนเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ เบญจวรรณ คนึงคิดค่ะ
พี่เบญจวรรณนะพี่เบญจวรรณมะระเราใช้ 4Tree มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับทุกรุ่นทุกรุ่นมาทราบข่าวว่า2 ไร่ เก็บค่าเฉลี่ยอยู่เกินแสนไหม
บางทีก็แสนกว่าบางทีก็100,000แล้วแต่ช่วงของราคาค่ะ
อ๋อ2 ไร่ทำเงินแสนครับใช้ 4Tree มาตลอดนะครับปีกว่าแฟนพันธุ์แท้นะครับตอนนี้แดดเปรี้ยงๆร้อนๆมะระรุ่นนี้อายุเท่าไหร่แล้วที่เราเห็น
ได้เดือนหนึ่งค่ะ เพิ่งได้เดือนเมื่อวันที่ 7เนี่ยได้เดือนหนึ่ง
ได้เดือนหนึ่งนะครับดูความเขียวสวยไม่มีโรคนะครับ
ค่ะ กำลังติดแล้วนะ
กำลังติดแล้วนะ
ค่ะ
นี้อีกประมาณกี่วันออกลูกครับ
สิ้นเดือนนี้แหละเต็มที่เลยคือมันเดือนครึ่งอ่ะติดลูกเต็มที่
เดือนหน้าผมมาดูได้เลยเป็นลูกแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ลูกใหญ่ๆยาวๆแบบที่เราเคยถ่ายเนาะจำได้
ค่ะ
ยืนยันว่าใช้ 4Tree มาตลอด
ค่ะใช้ตลอดฉีดทุกรอบอะค่ะ
ประหยัดไหม
ทุกรอบประหยัดค่ะ
ปลอดภัยไหม
ปลอดภัยค่ะ ประหยัดยาไปเยอะเลย รุ่นนี้ไม่เคยใช้อย่างอื่นเลยใช้แต่โฟร์ทรีฉีดตลอด
คำยืนยันจากเกษตรกรนะครับที่ปลูกมะระผลลัพธ์2 ไร่แสนกว่าแสนบ้างเอาละเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมชมหลายๆแปลงนะครับ